ปิดท้ายข่าววันนี้กันที่นักวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เปิดตัวโปรแกรมสารสนเทศชุมชนสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในชุมชนนะครับเพื่อให้รัฐนั้นสามารถใช้ข้อมูลในการพัฒนาชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพครับ โปรแกรมสารสนเทศชุมชนชิ้นนี้เป็นผลงานวิจัยของดร.เผด็จจินดาและก็รองศาสตราจารย์ดร.ลำปางแม่นมาศจากสาขาวิชาสารสนเทศและการสื่อสารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ได้รับการพัฒนามาจากวิทยานิพนธ์ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาสารสนเทศศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อปี 2558 นะครับในหัวข้อการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชนในบริบทไทยหลังพบกับปัญหาการค้นข้อมูลพื้นฐานไม่ตรงกับความต้องการเพราะไม่มีเทคโนโลยีใดสามารถช่วยการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศของชุมชนได้อย่างเหมาะสม รองศาสตราจารย์ดร.ลำปางแม่นมากรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะนักวิจัยร่วมกล่าวว่าโปรแกรมสารสนเทศชุมชนเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถต่อยอดนำไปสู่ธุรกิจสตาร์ทอัพรุ่นใหม่สอดคล้องกับนโยบาย Creative Economy ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งโปรแกรมนี้มีโครงสร้างประกอบด้วย4ระบบใหญ่และ 44 ระบบย่อยคือกลุ่มที่ 1 ระบบประชากรและทรัพย์สินกลุ่มที่ 2 ระบบเศรษฐกิจสังคมกลุ่มที่ 3 ระบบโครงสร้างพื้นฐานและกลุ่มที่ 4 ระบบท้องถิ่นซึ่งเป็น DNA หลักทั้งหมดของฐานการเก็บข้อมูลประชาชนที่มีอยู่กว่า 2,000 กว่ารายการ ด้านดร.เผด็จจินดาผู้ผลิตผลงานวิจัยเผยว่าโปรแกรมสารสนเทศชุมชนสามารถผลิตสารสนเทศได้ครอบคลุมทุกภารกิจที่ใช้ในการบริหารจัดการชุมชนและเชื่อมโยงกับแหล่งข้อมูลภายนอกระบบได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาสามารถรายงานสรุปข้อมูลพื้นฐานชุมชนหรือหมู่บ้านได้ ข้อมูลถูกจัดเก็บอยู่ในระบบข่าว 5 ปีได้รับการรองรับมาตรฐานความปลอดภัยมีหน่วยงานต่างๆของรัฐบาลใช้อีกทั้งยังเป็นระบบเดียวกันกับที่ธนาคารใช้ฝากข้อมูลซึ่งโปรแกรมนี้ถูกนำไปทดลองจัดเก็บข้อมูลให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์หนึ่งในอบท.ที่ประสบกับปัญหาระบบสารสนเทศของหน่วยงานที่ไม่ทันสมัยการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานมีความติดขัดมีข้อมูลสารสนเทศชุมชนที่ไม่เป็นระบบ แต่หลังจากการทดลองใช้โปรแกรมสารสนเทศชุมชนจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นตัวนี้พบว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้สะดวกเจ้าหน้าที่รัฐส่วนท้องถิ่นสามารถกรอกข้อมูลในระบบได้ง่ายการประสานงานในการใช้ข้อมูลระหว่างหน่วยงานมีความสะดวกคล่องแคล่วรวดเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ส่งผลดีต่อการทำงานที่รัฐต้องบริการครับ